C-RV เห็นหาเข้ามาเยอะนะ หาเข้ามากันมากมายเลยนะวันนี้เท่มากนะครับผมใครมีครอบครัวนี่ C-RV นี่คือรับได้แบบอกโถงมากนะ ตัวนี้เป็น C-RV ปี สองพันสิบหก นะครับผมจด สิบเจ็ด นะ เครื่อง สองจุดสี่ นะครับผมตอนนี้นะผ่อนอยู่ หมื่นสี่พัน พี่ตัวนี้นะครับ ราคาฟรีดาวน์นะพวงมาลัยนะครับผมหุ้มหนังสีดำนะครับผมมี multifunction cruise control มี paddle shift ด้วยนะ ปรับเกียร์นะครับผมเล่นรอบตรงนี้ได้เลย ไมล์วิ่งมาแค่ เก้าหมื่น ยังไม่เกินแสนปี สองพันสิบหก ยังไม่เกินแสนนะลูกพี่ ใหม่ไม่ใหม่ดูถุงข้างบนนะครับผมตัวนี้นะ ยังไม่ได้แกะเลยสองข้างเลยนะครับผมดูเกียร์เขาดิ จับแบบโอเคเลยอ่ะแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับเย็นมาก แล้วดูจออ่ะเดี๋ยวเปิดจอให้ก่อน จอเป็น touch screen นะครับสัมผัสได้นะ จอ touch screen สัมผัสได้นะครับผมนี่นะครับผมเบาะไฟฟ้านะ ปรับนะครับผมเลื่อนนะครับผมหรือเดินหน้า เดินหน้าได้นะครับผมตัวนี้นะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน ผ่อนอยู่แค่ หมื่นสี่พัน เท่านั้นเอง ประกันชั้นหนึ่งนะครับผมขับฟรีไปเลย สอง เดือนนะ และที่สุดๆ คือกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักเอาไปเลย แหวน หนึ่ง สลึงนะครับผมแหวนทอง หนึ่ง สลึงนะ จัดกันไปแล้วนะ บอกเลยใครหารถอยู่นะครับผมออกรถง่ายออกรถดี ไม่ต้องใช้เงินออก C-RV มี C-RV ขับนะครับผมฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฐานเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ออกได้คนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำนะครับผมง่ายๆ เพียงแค่ทักมาคุยนะครับผมสนใจ inbox เข้ามาในเพจ คอมเมนต์ไว้ใต้ไลฟ์สดได้เลยนะครับผมรถมาใหม่เยอะมากตอนนี้นะครับผมมาเรื่อยๆนะ เดือนที่แล้วขายได้แบบ สามสิบ กว่าคันนะขายดีมากนะครับผมสต็อกมีแค่ ยี่สิบ ขายได้ สามสิบ บ้าไปแล้วนะ หรือคอมเมนต์